สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ Good morning นะคะ เช้านี้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน มากับวันฝนโปรยปลายอีกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะทุกๆคน ทีนี้เรานะคะเหมือนเดิมจะมาเล่น topic กันนะคะ ใน topic ที่ว่า ใครนะคะอยากเข้ามากระโดดกอดคุณเหลือเกิน <laughs> ฟังจาก topic แล้วนะ เรามาดูกันนะคะ สามปุกปุยค่ะ สามปุกปุยนะคะ สีน้ำเงิน ชมพู สีจะออก จะเลือดหมูจะแดงก็ไม่นะคะ ไม่รู้สีอะไรเนาะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดก็เลือกกองนั้นได้เลยนะ ใครเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเรา ใครอยากเข้ามานะคะ กระโดดกอดคุณเหลือเกิน คนกองที่1นะ เรามาดูกันสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่1นะคะ The Fool อิสระเสรีความสุขการเดินทางนะคะ คุณน่าจะชอบการเดินทางตอนนี้คุณน่าจะมีความสุขดีขึ้น คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่รักการเดินทางมากๆนะคะ เป็นคนที่ทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนัก ทำงานเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ คุณกับเขาน่าจะมีเซนส์ทั้งคู่ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ทั้งคู่ ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวดีแล้วก็ทันสมัย นะคะ ถึงจะอายุมากกว่าก็ยังคงแต่งตัวดูสมวัยดูดีอยู่นะคะ แล้วก็ positive มีทักษะการทำงาน ทำงานเก่ง ทำงานเยอะนะคะ แบกรับภาระอะไรมาเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีเรื่องราวของการเจ็บปวดศึกสงครามในอดีตที่ผ่านมาอย่างเยอะแยะอย่างมากมายนะคะ 6ไม้เท้า คนคนนี้เขาเหมือนกับว่ามองหาความรักความสัมพันธ์ที่จริงจัง แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์กันได้ นะคะ แบบที่มีความสุข ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆขวากหนามนะคะ มันเป็น10ไม้ มันเป็นการรอคอยที่บางสิ่งบางอย่างใกล้ที่จะจบแล้ว การรอคอยเหมือนการที่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ การมองยังอนาคตความสัมพันธ์การเดินหน้าไปต่อเนี่ย มันจะเป็นไปยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะเป็นไปแบบไหน การได้รอคอย การเป็นอิสระ การได้เดินทางมาหาคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะ อยู่ไกลกันต้องข้าม <laughs> น้ำ ข้ามประเทศมาหากันหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีอุปสรรคก็ยังไม่ยอมแพ้นะตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีขวากหนามมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่า รอคอยแล้วก็อยากเดินทางมาหาคุณมากๆ ยังไม่ยอมแพ้หกดาบมันเป็นการที่ถึงยังไงฉันก็อดทนให้ได้นะคะ อดทนเพื่อที่จะได้เจอ เพื่อที่จะได้มากอดคุณนะ คนกองที่1นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ 9ถ้วย คุณน่าจะเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ชอบเดินทาง เป็นคนมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง แฮปปี้กับชีวิตโสดมากๆนะคะ มีใครหรือไม่มีใครก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เซ็กซี่ <laughs> ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ ความสุขของตัวเอง หน้าที่การงานนะ ความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนะอยู่กับตัวเอง แฮปปี้กับตัวเองก็ได้ ไม่ต้องมีใครก็ได้ที่จะมาทำให้เจ็บปวดหรือว่าเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เขาอยากจะพายเรือมาหาคุณแหละ นะคะ อยากจะบินนะคะ ซื้อตั๋วไฟล์ไหนมาหาคุณ <laughs> อยากได้มีวันเวลาที่ดีๆกับคุณนะคะ อยากมากอดคุณเหลือเกิน หนึ่งถ้วย อยากมากอดคุณนะ อยากมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ล้นเอ่ออยู่ภายในใจนะคะ เป็นความคิดถึง มันเป็นความที่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นความที่อยากจะมาเจอและอยากที่จะกระโดดกอด <laughs> นะคะ คิส หรือว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ คนที่คุณรอคอยที่อยู่ไกลกันอีกฟากโลกหรือว่าอีกที่ใดที่หนึ่งนะคะ การได้มาเจอรอคอย ที่ <coughs> จะได้มาเจอกัน แล้วมันมีโมเมนต์ที่คุณคิดถึงเหลือเกินนะคะ ณ วันที่คุณเจอคุณอาจจะกระโดดกอดกัน คิสกัน คุณอาจจะร้องไห้ คุณอาจจะมีน้ำตาซึมก็ได้ มันก็จะเป็นความสุขที่ล้นเอ่อนะคะ ในหัวใจ ใครที่รอคอยใคร ใครที่สตอรี่ไปต่อได้นะคะ ถ้าใครไปต่อไม่ได้ก็ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะทุกคนแล้วก็โฟกัสอนาคตแล้วก็ดึงดูดนะคะสิ่งที่เราคิดว่าเราจะต้องเจอคนแบบนี้ให้ได้เข้ามานะคะยังไงฉันต้องได้ฉันต้องได้แบบนี้ฉันต้องได้แบบนี้นะคะแล้วคนที่ไม่ใช่อ่ะเขาก็จะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของคุณนะคะมันง่ายมากเลยค่ะง่ายมากๆสี่ดาบ มันเป็นการนิ่งนะคะนิ่งเพื่อที่จะดูนะคะ หรือนิ่งเพื่อคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างหรือณสถานการณ์ตอนนี้มัน ไปต่อไม่ได้นะคะมันยังทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่นิ่งนะคะแต่เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณเหลือเกินนะคะคนที่เป็น ตัวตนของคน ได้ทุกธาตุนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความสุข มีความที่เป็นคนที่ทำงานหนักทำงานเยอะเป็นคนคิดมาก นะคะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะเป็นคนที่แต่งตัวดีมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ แต่งตัวทันสมัยดูสมวัยแล้วก็มีทุกอย่างพร้อมเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่เจ็บปวดเรื่องรักสามเศร้าอดีตที่เจ็บปวดหนักสาหัสมามากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่สู้แล้วก็อดทนในเรื่องของความรู้สึกได้ดีอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แบบที่มันเป็นอะไรที่มันจริงจังที่มันเป็นแบบเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจกันได้เขาน่าจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเหมือนกับคุณลักษณะเหมือนคุณนะคะคุณกับเขาน่าจะมีเซนส์ที่ดีหรือสามารถรู้สึกถึงกันได้หรือชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่ามีแรงดึงดูดหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่ามีการรอคอยทำให้รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดี นะคะเขาน่าจะเป็นคนด้านลมก็ได้นะคะ ลมก็ได้น้ำก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น6ไม้เท้าการที่ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์การรอคอยที่จะได้มาเจอการที่ยังไม่ยอมแพ้ยังสู้อยู่นะคะใจมันยังฮึดอยู่เพราะว่าไม่ว่าตอนนี้อุปสรรคมันจะคืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่าเขาอยากที่จะ เดินทางมาหาคุณนะเพราะว่าคุณออกจะน่ารักสวยแล้วก็เซ็กซี่ขนาดนี้ <laughs> ถูกไหมคะเขาก็อยากมากระโดดกอดคุณอยากมาเจอหน้าคุณกระโดดกอดคุณนะ มากๆเหลือเกินอยู่ตรงนี้นะคะอยากเจอเพราะว่าความห่างไกลความที่ไม่ได้เจอกันนะคะคุยบ้างไม่ได้คุยบ้างหรือบางคู่รอการสานต่อนะคะความสัมพันธ์กันไปอีกสเต็ปหนึ่งนะคะก็ค่อยๆดูว่ามันจะเป็นไปแบบไหนมันใช่หรือเปล่าเขาคือตัวจริงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆในความรู้สึกตอนนี้คุณน่าจะมีเซนส์ได้ดีว่าสตอรี่เรื่องราวนี้ไปต่อได้ไหมนะคะบุคคลคนนี้อาจจะเป็นระดับ CEO หรือว่าผู้นำก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ หรือว่าถ้าอายุห่างจากอาจจะอายุห่างคุณไม่มากก็ได้นะคะเป็นเด็กก็ได้น่ารักมีความฟุ้งฟิ้งมีความสวีทหวานมีความขี้เล่นนะคะประมาณนี้ก็ได้คนกองที่1นะคะนี่แหละนะคะใครที่จะเข้ามากระโดดกอดคุณเหลือเกินนะคะ ก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็ guideline นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะ เติมความรู้สึกให้เยอะๆ คิดสิ่งที่ดีๆ คิดสิ่งที่เราต้องการไว้นะคะ สิ่งที่ไม่ดีมันจะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฟังไว้เป็นไพละ guideline นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกปุกปุยสีนี้นะคะ อุ้ย <laughs> กับ topic ของเรา ใครจะเข้ามากระโดดกอดคุณนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไพ่ก็จะหล่นตาม step topic นะคะ ใครอยากเข้ามากระโดดกอดคุณเหลือเกิน ใครอยากเข้ามากระโดดกอดคุณเหลือเกิน <laughs> วันนี้ไพ่เป็นอะไรคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สำหรับคนกองที่2ค่ะ มาดูซิใครเอ่ย การรอคอย การพัฒนา การรอคอย การพัฒนาความสัมพันธ์ การได้เจอกันกับคุณ คนที่เป็น9เหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่สวยนะคะ คือสวยแหละ แล้วก็มีตัวตนเป็นของตัวเอง มีบุคลิก เอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว ทุกๆคนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าฉันไม่สวย ฉันไม่หล่อ ฉันไม่นู่นไม่นี่ ถ้าเราอะดูแลตัวเองเป็นนะคะ รักตัวเองเป็น แล้วก็รักตัวเองก่อนนะคะ คุณจะเห็นจุดเด่นของคุณนะคะ ในตัวตนของแต่ละคน จุดเด่น ข้อเด่น ข้อด้อย และทำข้อเด่นให้มันได้เหมือนกับว่าชัดเจนมากขึ้น ข้อด้อยก็ยิ่งพัฒนาให้มากขึ้น ดูแลมีความรักให้กับตัวเอง เพราะเรารักตัวเองแล้ว เรามีความสุขแล้วอะ เราทำตัวเองให้ดูดีนะคะ สมกับบุคลิกแล้วก็ตัวตนของเราเมื่อไหร่ แล้วก็ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีความสุข แล้วก็มีพลังในตัวเองนะคะ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นเคมีที่เข้ากันกับคุณอะ เข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีพร้อมทุกอย่าง 9 เหรียญ การงานหน้าที่อะไร การเงินก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่อาจจะไม่ได้รวย แต่ก็อาจจะมีในเท่าที่เรามีอะนะคะ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน หรือว่าไม่ได้พึ่งพาใครนะคะ ตัวตนของเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าในสังคมของเขาก็ได้ ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีการวางแผนรอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่สร้างสรรค์นะคะ ทำอะไรใหม่ๆ สิ่งอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ Judgment จะได้ รับการเปิดเผยความรู้สึกเรื่องราวความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าแปลกๆกับคนนี้หรือว่ายังไงอะนะคะ มันจะมีการได้รู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เขาอยากที่จะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ เขารอคอยการได้เดินทาง มาหาคุณ การได้พัฒนาโอกาสความสัมพันธ์การเริ่มต้นนะคะ การเปิดเผยความจริง บางสิ่งบางอย่างสองดาบนะคะ มันนิ่งเงียบ มันนิ่งเงียบ มันใช้เวลาคิด ใช้เวลาทบทวน ก่อนหน้านี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าลังเล รู้สึกว่าไม่เข้าใจตัวเองกันเกิดขึ้น The Hierophant มันจะเป็นไปตาม มันจะเป็นไปตามขั้นตอน แล้วก็ทุกอย่างที่ถูกต้องนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรไม่ชัดเจน มันเป็นอะไรที่ ไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจกัน มันต่อเขารอคอยที่จะได้มาเหมือนกับชัดเจนกับคุณนะ คอมมิตเมนต์กับคุณ แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกหรือว่าได้พูดคุยกันนะคะ ให้มันได้ไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่า เบื่อหน่ายนะคะ สี่ถ้วย ความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ อะไรเกิดขึ้นใน ความรู้สึกของเขาก็ตาม มันรู้สึกเบื่อหน่าย มันยังคงรอ นะคะ รอคอยโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ รอคอยกันอย่าง รู้สึก เบื่อ บางทีมันเบื่ออะค่ะ เบื่อกับอะไรเดิมๆ อยู่ตรงนั้นเดิมๆ ทำอะไรไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ อยากที่จะทำอะไรให้ได้ดังฝัน อยากที่จะพูดอะไร อยากที่จะบอกอะไร มันยังทำอะไรไม่ได้เลย คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ ทำงานเยอะ ทำงานหนักจริงจัง มั่นคง แล้วก็อดทนอะไรได้ดีนะคะ การหยุดนิ่งถอยห่างออกไปเพื่อที่จะได้ รอคอยโอกาสการได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากคอมมิตเมนต์กับคุณแหละ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างงานของเขาก็น่าจะมีโปรเจกต์หรือว่าอะไรบางอย่างที่แบกรับอยู่มากมายอยู่ตรงนั้นนะคะ คือ ตอนนี้เขาคงอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าการงานอะไรของเขาที่ เรื่องรอบตัวอะไรเยอะแยะอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาต้องคิดเยอะ นะคะ คิดเยอะ คิดหนัก คิดบริหารการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขา การได้นิ่งออกมาเพื่อเคลียร์การจัดการอะไรต่างๆให้มันลงตัว ให้มันรู้สึกว่ามันโฟลว์นะคะ แล้วก็ เขาอยากที่จะแน่นอนอยากที่จะชัดเจนกับคุณอะเหมือนกับรอคอยการ ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ การชัดเจน การได้เป็นไปตามประเพณีหรือว่าสิ่งอะไรที่มันถูกต้อง ทำที่มันถูกต้อง อะไรที่มันรอคอยกัน จะเดินหน้าไปต่ออยู่นะคะ ยังอยากที่จะ มาเจอกับคุณ อยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแม้มันจะมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรค นะคะ ต้องใช้ความคิดเยอะเหลือเกินนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ เขาอาจจะต้อง รอบคอบในทุกๆด้านในช่วงชีวิตของเขา น่าจะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วมากมายเหมือนกันนะคะ ใครที่จะเข้ามากระโดดกอดคุณนะคะ อยากที่จะกระโดดกอดคุณเหลือเกินนะคะ <laughs> คนคนนั้นก็จะเป็นคนที่ อาจจะห่างไกลกับคุณออกไปนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเขา หน้าที่การงานเขาน่าจะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อดทน ได้ดี นะคะ รู้สึกเป็นคนที่ขี้เบื่อด้วย อดทนมีความใจเย็น ทำงานหนัก ทำงานเยอะนะคะ หามรุ่มหามค่ำเลยทีเดียวบางทีนะ เพราะว่าโปรเจกต์หรือว่าการบริหารอะไรของเขา แล้วก็เป็นคนที่แบกรับอะไรภาระอะไรเยอะนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรไตร่ตรองให้มันนานเสมอ ใช้ความจริงในการคิดไตร่ตรองแล้วก็ทบทวน นะคะ ภาระอะไรที่มันแบกอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรู้สึกว่า มันอยากที่จะ ให้มันจบลง ให้มันได้เคลียร์ เขาอยาก เปิดเผยความในใจบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้นะคะ คุณจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้ วันนั้นถ้าเขาได้เดินทางมาหาคุณที่เขาได้เจอคุณ เขาจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้เลย นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณยังไม่รู้ เขาจะเปิดเผยทุกอย่างบอกคุณหมดละค่ะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้างนะคะ วันนั้นที่คุณได้เจอกันนะคะ คุณจะได้รู้ใช่ไหม <laughs> แล้วคุณก็จะได้โอบกอดกันนะคะ กระโดดกอดกันที่ไหน ที่สนามบินหรือเปล่า <laughs> หรือว่าหลังจากที่กักตัว <laughs> หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอะไรที่คุณจะได้รู้แล้วคุณจะได้คลายความรู้สึกของคุณ อะไรที่มันรู้สึกอึดอัด อะไรที่มันรู้สึกไม่เข้าใจ คุณจะได้เข้าใจนะคะ Judgment เอามาบอกคุณจะได้เข้าใจ คุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับเขามากขึ้นนะคะ คุณมีเซนส์ที่ดี คุณมีหน้าที่คุณมีความสุขที่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขามีความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณว่าคุณน่ะน่ารักแล้วก็ดูดี แล้วก็มีความมั่นใจ มีความสุข มีความแฮปปี้ด้วยตัวเอง คุณน่าจะ เป็นคนที่เขาสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ได้ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆว่า ใครใช่หรือไม่ใช่ หรือว่าเลเวลของความสัมพันธ์ของคุณไปถึงไหนแล้วนะคะ คนกองที่2นะคะ ก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็ guideline นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะสมหวังแล้วก็มีความสุขในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกปุกปุยกองที่3นะคะ <coughs> กับ topic ของเราวันนี้ค่ะ ใครนะคะ อยากเข้ามากอด อยากเข้ามากระโดดกอดคุณเหลือเกินนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ <coughs> สื่อถึงคนกองที่3โอ้ Two of Cups ก็เป็นคนที่ใช่ของคุณนี่แหละค่ะนะคะ ที่จะมากระโดดกอดคุณนะ คนกองที่3 <laughs> เป็นคนที่ใช่ แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็นคู่ Twin Flame หรือว่าคู่แท้จากทางจิตวิญญาณนะคะ Soulmate ที่คุณรู้สึกว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกว่ามีความทวินหา มีแรงดึงดูด มี attraction มีความรู้สึกแปลกๆนะคะ กับคนนี้ รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ รู้สึกว่าเขาอบอุ่น เขารู้สึกเหมือนคนในครอบครัว ไว้ใจเชื่อใจนะคะ ซึ่งกันและกัน The Star เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมเขาก็ได้นะคะ หรือเป็นอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้ 8 ดาบ ความที่ ติดกับบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าเราติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราทุกข์ แล้วมันจะทำให้เราเครียดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ 8 ดาบ ขึ้นมา ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่า The World นะคะ The World ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นที่ดีรอคุณอยู่นะคะ คนกองที่3นะ คนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คนที่มีความต่างกับคุณ คนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเขา มันเป็นความรู้สึกใหม่การเริ่มต้นใหม่นะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อูสี่ไม้เท้า คุณจะได้แต่งงานกับคนคนนี้ด้วยค่ะ ขอบอกนะคะ จะได้แต่งงานกัน เขาอยากมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ โอ้โห ไพ่3ถ้วย อยากแต่งงานกับคุณค่ะ ขอบอกเลยนะคะ ครั้งนี้ที่ได้เจอกัน ครั้งนี้ที่ได้มาเจอกับคนนี้อาจจะกระโดดกอดกัน คิสกัน หอมแก้ม <laughs> นะ แล้วก็ได้แต่งงานกัน เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการรอคอยมาแสนนานแล้วใช่ไหม6ไม้เท้าค่ะ มันเป็นการเฉลิมฉลองจริงๆค่ะทุกคน เป็นการได้รับชัยชนะของความสัมพันธ์ครั้งนี้ เย้ ตบมือหน่อยเร็ว ตบมือ <laughs> กรี๊ดค่ะ กรี๊ด <laughs> มี <coughs> น้องๆกรี๊ดนะคะ กรี๊ดใหญ่เลยนะ เราดีใจไว้ก่อนแหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเราทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเอง ทุกคนมีปัญหา แต่เราจะเอาปัญหานั้นมาทำให้เราเครียดทำไมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความสุขสิ มีความสุขเพื่อที่จะฝ่าฟันความทุกข์หรือว่าอุปสรรคที่เรามีอยู่อะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ ความสุขมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคิดปัญหา คิดหนทางแก้ไขในอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆได้ดีมากๆเลย แล้วมันจะผ่านไปนะคะ ทุกอย่างมีทางแก้ค่ะ แค่ว่ามันถึงเวลาของมันหรือยังแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับความทุกข์และความสุขคู่กัน เพราะฉะนั้นจะต้องเอาความสุขนำเพื่อที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันจะผ่านพ้นไปดำรงต่อไปนะคะดำรงชีวิตต่อไปเนาะ โอเค ไพ่สวยงามมากๆเลยค่ะ <laughs> มาดูต่อ 2เหรียญมันเป็นความรู้สึก infinity ค่ะ คุณกับเขามันจะมีอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตาม จะมีความรู้สึกว่ามีแรงดึงดูด มี attraction เข้าหากัน มี passion ของ จิตวิญญาณนะคะ ความรู้สึกแบบว่าอบอุ่นเหลือเกิน มันมีความสุขมากๆเลย เวลาที่อยู่ไกลกันกับคุณ มันจะรู้สึกว่าคิดถึงเรียกหา สามารถสื่อถึงใจเขาได้นะคะ มันจะมีอะไรแปลกๆ สัญญาณแปลกๆ ทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมคนนี้ไม่เหมือนกับคนอื่นที่ผ่านมานะคะ มีความรู้สึกแปลกๆ มันเป็น passion หรือว่าจิตนะคะของ Twin Flame ที่สามารถสื่อถึงกันได้ ที่สามารถเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ตัวตนคนนี้ไพ่สวยงามมาก คุณจะได้แต่งงานกับเขา คุณจะได้มีวันเวลาที่ดีกับเขานะคะ ขออีกหนึ่งใบสิ โอ้ ธาตุลมธาตุน้ำได้ค่ะ ธาตุลมธาตุน้ำได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ ตัวตนของคุณชัดเจนมากเลย ตัวตนของคุณก็คือราชินีดาบ ผู้ซึ่งมีความเด็ดเดี่ยว มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยว มีความเข้มแข็ง มีความสตรองมากๆนะคะ มีความเก่ง มีความภาวะเป็นผู้นำสูง เก่งทุกอย่าง ทำนู่นทำนี่ได้ แต่งเนื้อแต่งตัว แต่งหน้าแต่งตานะคะ สวย โดดเด่น มีบุคลิกเป็นของตัวเองเลยทีเดียว ธาตุลมธาตุน้ำพูดจาฉะฉานค่ะ บุคคลคนนี้นะคะ พูดจาฉะฉาน มีความ positive นะคะ แล้วก็ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ บุคลิกของเขาระดับ CEO ผู้นำก็ได้ สามารถทำงานที่ไหนในโลกใบนี้ก็ได้ หรือนะคะ เป็นคนที่มี passion ของการที่จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากแต่งงาน แล้วก็อยากมีมองหาความรักครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้นะคะ เป็นคนที่มี passion ค่ะ คือตัวตนของเขาไม่ได้บ่งบอกอะไรมาก แต่รู้สึกว่าเขาจะเหมือนคุณนะคะ เขาจะเหมือนคุณเพราะว่าเป็นคู่ twin flame นะคะ ตัวตนของเขาน่าจะเหมือนคุณเลยทีเดียว แต่มีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าขึ้น The World นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของอายุนะก็ได้ อายุเชื้อชาติ culture สิ่งต่างๆนะคะ แต่ในเรื่องจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่าง รูปร่างหน้าตาหรือว่าหน้าตาหรือว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกับเขาอาจจะเหมือนกันบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สวยงามมากๆ เขาอยากจะเข้ามากระโดดกอดคุณเหลือเกินนะคะ ตัวตนคนนี้นะคะ และเขาก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเหมือนคุณ ตัดคือตัดจบคือจบนะคะ ชัดเจนมีเหตุผล friendly ดูดีมีเสน่ห์ คุณกับเขาน่าจะสื่อถึงกันได้ด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็มี passion แรงดึงดูดเข้าหากัน The World มันจะเป็นการได้เดินทางมาหากัน move on ได้กระโดดกอดกันนะคะ ได้มีความสุขได้แต่งงานกันนั่นเอง มันขึ้นไพ่สวยมากทุกคน เป็นการแต่งงานล้วนๆเลย เห็นไหมคะ <laughs> เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ The Star การเปลี่ยนแปลง The World ก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ Two สองเหรียญก็คือเป็น Infinity ความ passion อะไรต่างๆ มันไม่มีสิ้นสุดของความรู้สึก passion ของ attraction หรือว่า chemistry นะคะ อยู่ตรงนี้เลยทีเดียว เป็นการรอคอยการเดินทางมา การได้แต่งงานค่ะ กองที่ 3 นะคะ เขาจะมาแต่งงานกับคุณ เขาจะมากระโดดกอดคุณ แล้วก็แต่งงานกับคุณ สวมแหวนแต่งงาน <laughs> ไพ่ก็ออกมาแบบนี้ ก็อ่านไปตามหน้าไพ่แบบนี้ความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้น 8 ดาบอะไรก็ตามที่มันติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรค <coughs> นะคะ หรือความคิดของตัวเราเองเนี่ยนะคะ แค่ Open Mind เปิดใจแล้วก็มีความสุขให้มากที่สุด ไม่ต้องไปกังวลหรือว่าคิดอะไรมันปล่อยให้มัน flow นะคะ ไปกับกาลเวลา ไปกับช่วงเวลา ไปกับความรู้สึกของเราอะค่ะ เดี๋ยวถึงวันที่ใช่เวลาที่ใช่คุณก็จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่พร้อมแต่งงาน คนที่ชัดเจนแล้วก็จริงจังกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเห็นไหมคะ มันเป็นความสุขมากๆอยู่ตรงนี้เลยทีเดียว คุณจะได้แต่งงานมีช่วงเวลาที่ดี มีได้ใส่ชุดวิวาห์สวมแหวนนะคะทำพิธีแต่งงาน แล้วก็ยังมีความสุข เพราะว่าเป็นคู่ soulmate twin flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่เขาจะเข้ามากระโดดกอดคุณ อยากกระโดดกอดคุณมากมายเหลือเกิน อยากจะ kiss อยากจะ กอดคุณแน่นๆนะคะ ด้วยความสุขด้วยความที่ว่าฉันรอคอยคุณมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ อีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ สุดท้ายก็ได้เจอ สุดท้ายก็ได้สมหวังกันก็คราวนี้แหละนะคะ ไม่ต้องคราวไหนคราวนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้น time frame ของคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางคนเจอแล้วยังไม่สมหวัง บางคนยังไม่เจอนะคะ บางคนต้องรอคอย บางคนต้องทิ้งระยะห่าง บางคนต้อง รอ บางคนอาจจะไม่ต้องรอนาน แล้วก็ได้สมหวังกันแล้ว ก็มีเยอะแยะเลยมากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปนะคะ เรื่องรักแท้ทางจิตวิญญาณ Twin Flame สิ่งที่ถ่ายทอดออกไปจากคำพูดและความรู้สึกที่คุณได้ฟังแล้วคุณรู้สึกดี รู้สึกว่ามันใช่ รู้สึกว่ามันอะไร มันก็เป็นประสบการณ์นะคะ จาก คนอ่านไพ่ ล้วนๆเลย ไม่มีอะไรนะคะ มากกว่านั้น อยากจะถ่ายทอดเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีจริง แล้วมันก็เป็นจริงเกิดขึ้นได้ด้วยพลังงานที่เราอะรู้สึกเรามีความสุข เราโฟกัสว่าเราอยากได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ คนแบบนี้นะ สักวันหนึ่งในเมื่อคุณมีความสุขของคุณเต็มที่ ไม่ว่า <coughs> จะกี่ปีนะคะ คุณก็จะได้เจอ <coughs> ขออภัยค่ะ คนที่ใช่เวลาที่ใช่ อย่างแน่นอน ปล่อยให้มัน flow ไปกับความรู้สึกความสุขของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานและ guideline นะคะทุกคน <laughs> ตัวตนคนคนนี้แหละที่จะมากระโดดกอดคุณแล้วก็แต่งงานกับคุณด้วยนะคะไพ่สวยงามมากๆ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาธาตุลมธาตุน้ำได้ค่ะ นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ